สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมี1ชิ้นนะคะ เป็นพัสดุเครื่องเขียนค่ะ เป็นเครื่องเขียนยี่ห้อของเกาหลีนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอยสั่งมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ สำหรับลิงก์ของต่างๆ เดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จะมีเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ สติกเกอร์ สมุดแล้วก็ปากกาค่ะ สำหรับกระเป๋าดินสอกับสติกเกอร์จะเป็นของ Brunch Brother นะคะ แล้วก็สมุดกับปากกาจะเป็นของยี่ห้อ dailylike ค่ะ อันนี้มีแถมสติกเกอร์เล็กๆมาให้ด้วย1อันนะคะ มาเริ่มดูที่กระเป๋าดินสอก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอรูปนกเพนกวินค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีเทาค่ะ ใส่ในถุงซิปพลาสติกมาอย่างดีเลยนะคะ ถุงซิปอันนี้ก็ไว้ใส่พวกสติกเกอร์ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าจะเป็นนุ่มๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วกระเป๋าอันนี้มีหลายลายเลยค่ะ มีลายขนมปังลายนกนะคะ แต่ปอยเลือกเป็นลายนกเพนกวินเพราะว่าซิปเปิดจะอยู่ด้านบนค่ะ ปอยว่าใช้งานได้สะดวกดีนะคะ สำหรับกระเป๋า Brunch Brother แบบนี้ปอยเคยมีกระเป๋า iPad หลายใบแล้วค่ะ ใช้ดีมากๆนะคะ ปอยก็เลยสั่งกระเป๋าดินสอเอามาใช้คู่กันค่ะ มาดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าก็จะบุเป็นนุ่มๆนะคะ ที่ด้านในก็มีเป็นช่องตาข่ายเล็กๆอีกหนึ่งช่องด้วยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นป้าย Brunch Brother นะคะ กระเป๋าอันนี้ค่อนข้างยาวค่ะ จะใส่พวกปากกาดินสอธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะมาใส่พวกปากกาสไตลัสของ iPad ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ปากกาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพวกปากกาดินสอธรรมดานะคะ เทียบขนาดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใส่ได้สบายๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกปากกาสไตลัส iPad ที่ปอยมีอยู่ค่ะ อันนี้เป็น Apple Pencil รุ่น1นะคะ อันนี้เป็น Goojodoq ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสไตลัสสำหรับเขียน iPhone นะคะ ขนาดจะค่อนข้างยาวค่ะ แต่เทียบเราก็ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ ใส่แล้วก็รูดปิดได้ค่ะ แถมที่ตัวกระเป๋ามีบุกันกระแทกนะคะ ก็สามารถช่วยกันกระแทกให้กับของข้างในได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าปากกาสไตลัสด้านในจะโดนกระแทกนะคะ ต่อมามาดูที่สติกเกอร์กันบ้างค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสติกเกอร์แบบเซตอันนี้นะคะ ตัวซองน่ารักมากเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์เป็นลายนกเพนกวินเข้ากับกระเป๋าดินสอเลยค่ะ ตัวสติกเกอร์อันนี้จะมีทั้งหมด 11 แผ่นนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลายหมีอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์อันนี้จะเป็นแบบกันน้ำค่ะ จะเอาไปติดพวกกระดาษ พวกสมุดก็ได้ หรือจะเอาไปติดพวกเคส iPad หรือว่าเคสโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น die cut นะคะ นี่ค่ะ เวลาแกะก็แกะออกมาแบบนี้นะคะ มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ ถัดมาจะเป็นปากกานะคะ จะเป็นปากกาแบบมี3สีในแท่งเดียวค่ะ นี่ค่ะที่ด้านหลังจะเขียนว่า My Buddy นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะมีลายเป็นสัตว์ต่างๆค่ะ มีกระต่ายจระเข้หมีหมาแล้วก็หมีโคอาล่านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สีก็สวยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวป้าจะทดลองเขียนปากกาให้ดูค่ะ มีปากกาดำ ปากกาน้ำเงิน แล้วก็ปากกาแดงนะคะ เริ่มที่ปากกาดำก่อนนะคะ เขียนได้ลื่นดีมากๆเลยค่ะ นี่ปากกาน้ำเงินนะคะ แล้วก็ปากกาแดงค่ะ นี่ค่ะ ปากกาอันนี้เขียนดีใช้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างสุดท้ายกันค่ะ อย่างสุดท้ายจะเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กๆนะคะ เป็นลายหมีเจลลี่แบร์ค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่มุมจะมีลายหมีตัวเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับเอาไว้พกพานะคะ จะไว้จดโน้ตหรือว่าจดไดอารี่นิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าดินสอก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เล่มเล็กใส่ได้พอดีนะคะ ปากกาก็ใส่เข้าไปได้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับพัสดุในวันนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ